ปลุกคนไทยมีวินัยทางการเงินกับสคงธนาคารแห่งประเทศไทย มีเงินเขานับเป็นน้อง มีทองเขานับเป็นพี่ แต่ถ้ามีหนี้ก็คงเป็นทุกข์ใช่ไหมล่ะครับ อาจไม่จริงเสมอไปนะครับ เพราะถ้าเรารู้จักควบคุมหนี้ให้พอเหมาะกับรายได้ ก็จะสามารถอยู่กับหนี้อย่างมีความสุขได้เช่นกัน โดยสัดส่วนที่เหมาะสมของการผ่อนหนี้ทั้งหมดในแต่ละเดือนไม่ควรเกิน1ใน 3 ของรายได้ต่อเดือน แต่ถ้าคุณมีหนี้สินเกินกว่านี้ ก็ต้องพยายามเพิ่มรายได้หรือลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นลง และรีบผ่อนหนี้ให้หมด โดยอาจเริ่มจากหนี้ที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยสูงเพื่อลดภาระดอกเบี้ย และไม่ควรก่อหนี้อื่นเพิ่ม หรืออย่าเบิกถอนเงินสดจากบัตรใบอื่นมาโปะหนี้ เพราะจะยิ่งทำให้หนี้พอกพูนมากขึ้น ดังนั้นควรรู้จักห้ามใจตัวเอง ไม่วิ่งตามกระแสบริโภคจนเกินตัว และก่อหนี้เมื่อมีความจำเป็นจริง ๆ เท่านั้นนะครับ ส่งเสริมความรู้ดูแลเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับบริการทางการเงิน โดยสคงธนาคารแห่งประเทศไทย www.1213.or.th